สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ เคยคิดเหมือนเจ๊กุ้งไหมคะ ว่าเราจะเลือกมะยงชิดยังไงเนาะถึงอร่อยถูกใจนะคะ วันนี้มีคำตอบค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ถ้าใครต้องการเลือกมะยงชิดที่จะนำไปทานนะคะ เจ๊กุ้งแนะนำง่ายๆเลยค่ะ ให้เลือกลูกที่ไม่มีรอยช้ำนะคะ แบบง่ายๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ดูที่ผิวเขานี่แหละค่ะ ต้องไม่มีรอยช้ำนะคะ เราไม่ควรเลือกมะยงชิดที่สุกจนเกินไปนะคะ ควรมีสีเขียวติดที่ขั้วเขาอยู่บ้างนะคะ ที่ขั้วเขาควรมีสีเขียวติดบ้างค่ะ ไม่ควรเป็นสีส้มหรือสีเหลืองหมดทั้งลูกนะคะ เพราะว่าเวลาเราปอกเนื้อข้างในเขาอาจจะเละได้ค่ะ ว่าง่ายๆแล้วก็คือสุกเพียง 80% ก็พอแล้วล่ะค่ะ สังเกตที่2ลูกนี้นะคะ ควรเลือกลูกที่สุกแค่ 80% ก็พอแล้วล่ะค่ะ ยิ่งถ้าใครต้องการนำมะยงชิดนะคะ มาประกอบอาหารหรือนำมายำนะคะ เจ๊กุ้งแนะนำว่า ให้เลือกลูกหามๆไว้ก่อนค่ะ อย่าสุกจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้านำมายำแล้วก็ลูกที่หามๆนี่แหละค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ แต่ถ้าใครต้องการนำมะยงชิดมาลอยแก้วนะคะ ก็สามารถเลือกลูกที่สีเหลืองทั้งลูกได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เวลาเลือกอีกข้อหนึ่งนะคะ ลูกเขาเนื้อต้องแน่นๆเลยนะคะ ถ้าจับแล้วนิ่มแล้วก็เนื้อข้างในเละแน่นอนค่ะ แต่ถ้าไม่สามารถที่จะเลือกได้นะคะ ถ้าเขาแพ็คมาเป็นกล่องแล้วก็ให้เลือกที่สุกเพียง 80% ก็เพียงพอนะคะ อย่าลืมนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ